ครับสวัสดีครับ สวัสดีเดี๋ยว โอ้เปิดไมค์แล้วนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านครับนี่ วันนี้นะฮะ วันที่7นะฮะรอบสุดท้ายฮะพ่อแม่พี่น้องนะครับกับภารกิจ นะฮะขนสินค้าจากท่าเรือของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูทีเด็ดครับทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดพี่น้องทีเด็ด ทีเด็ดไม่ใช่ยอดผักบุ้งนะฮะหรือว่ายอด ไอ อย่างนอไม่ได้โอ ยอดผักบุ้งหรือยอดไอยอดกฐินนะฮะทีเด็ดนะฮะ อันนี้นะฮะเป็น SK 135 YY07 ครับอันนี้อาร์มพิเศษพี่น้องโอ้ยของแท้เนี่ยออปชั่นเต็มอีกนี้ นะอันนี้ออปชั่นเต็มมาเลยครับอาร์มพิเศษ นะครับปะทะมาด้วย 312E นะครับ โอ้ ญี่ปุ่นก็ใส่แคเรีย2ลูกเหมือนกันนะ นี่โอ้ของแท้ ตัวนี้เป็นอาร์มพิเศษครับโอ้สวยเลยนะคันนี้โอ้ใบแท็กช่วงล่างโอ้ช่วงล่างใหม่ด้วยครับ ช่วงล่างแบบสวยโอ้ของแท้เลยครับนี่ นะครับกับ SK 135 YY07 นะฮะคันนี้ หรือว่า SK 135-3 ครับอันนี้เป็นใบแท็ก60 เซนครับ แต่ละเม็ดพกติดตัวมานะฮะคันนี้ใบแท็ก60 เซนนะครับ แล้วตัวนี้นะฮะ 312E นะครับเนี่ย อาร์มพิเศษบ่อาร์มพิเศษบ่ จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน โอ้อันนี้ เป็นระบบอานธรรมดานะครับมีระบบโอ้มาระบบ5สายครับ สามารถใส่ระบบตัวคีบได้นะฮะคีบหมุนนะฮะสำหรับ พี่ๆน้องๆนะฮะที่ทำเกี่ยวกับ ตัวคีบไม้ยางนะครับคีบไม้ยางจะเรียงขึ้นเทรลเลอร์นะครับ แต่ยังสร้างไม่ได้เปิดไฟป่ะ โอ้เปิดไฟแน่คนยังเห็น โอ้คนเปิดไฟโอ้แต่พัดมีลูกมีเมียนี่เปิดไฟเนาะ นะก็ขอแสดงความเสียใจไปถึงสาวๆด้วยนะฮะขณะนี้ บาวลีโอก็ได้มีภรรยาเรียบร้อยแล้ว เอาลงเลยลงเลย ลงเลยลงเลย ตัวนี้นี่สวยเลยนะครับ มีระบบลายนะครับโอ้แบบ ในการต่ออาร์มมาแล้วนะฮะนี่ ครับกับภารกิจวันนี้ทั้งหมด12คันครับ โอ้แบตเบิร์ดได้ไหมเนาะ โอ้ มากับดวงอยู่ นะคันแรกนะสำหรับ คันรองครับคันรองสุดท้าย พร้อมแตะพื้นบางนาครับ นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น นะครับสินค้าเรานำเข้ามาเป็นคันนะครับผม นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับตามเบอร์โทร 085 840 0788 นะครับ โอ้ตอนนี้มาพร้อมกับอาพิเศษนะครับผม ยาวมาพี่ยาวมา โอ้ อาพิเศษครับอาพิเศษ สวยๆครับตัวนี้ ว้า มีไฟเลนไหมครับวิบวับ โอ้สวยครับสำหรับคันนี้นะครับผม นะครับต่อไปครับ 312E นะครับ 312E วันนี้ก็บรรยากาศนะครับ5 โมงแลง แทงไว้อะไรแต่เมนซี่อะน้อง นะครับก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ครับโอ้น้ำมันหมดนะฮะเปลี่ยนบอกนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน นะครับก็ เป็นอันว่านะครับวันนี้ทั้งหมด12คันนะครับเดินทางมาถึงบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับด้วยความปลอดภัยทั้งหมดนะครับทั้ง12คันนะครับวันนี้วิ่ง กัน2เที่ยวครับ2เที่ยวก็8คันนะครับเมื่อวานนี้ก็4คัน ครับพรุ่งนี้อีก4คันนะครับผมก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้นะครับจากญี่ปุ่น 100% นะครับผมพร้อมงานบริการหลังการขายครับเรามีสินค้าให้ท่านเลือก นะครับแบบใหม่ๆสดๆนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น SK 135นะครับวันนี้มีมาหลายตัวครับเดี๋ยวนะครับให้บรรยากาศในการย้ายรถเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนให้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมกันแบบ ละเอียดคันต่อคันกันเลยนี้นะครับผมโจ้นะครับก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 100% นะครับ ก็กิ้งก้างสอบถามเราได้นะครับตามเบอร์โทร 085 840 0788 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ 082 919 3748 นะครับยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับรับช้าไม่ได้รับมั่งนะครับก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับถ้าไม่รับก็โทรย้ำอีกทีนะครับผมบางทีติดสายอยู่นะครับไม่ได้รับท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ